คลิปนี้พาทุกคนมาเที่ยวบึงสามร้อยยอดนะครับเป็นบึงบัวนะครับทุกคน นู้นเราต้องเข้าไปตรงนู้นนะครับ ตรงบริเวณด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันทุกคน เขาบอกว่าที่บึงบัวสามร้อยยอดนี่นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมไปเที่ยวกันนะครับก็จะเดินชม วิวเขาสามร้อยยอดนะครับทุกคนแบบสามร้อยหกสิบองศาครับ ลมเย็นสบายทั้งวันนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปบนสะพานนะครับ นี่ด้านนี้ครับทุกคน จะต้องขึ้นไปบนสะพานด้านนี้นะครับ เมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่สามารถเดินไปถึงศาลาได้นะครับ เขาบอกว่าสะพานมันขาดอะไรประมาณนี้นะครับ นู่นด้านนู้นก็จะมีเรือให้เช่าทุกคนนู่นไกลๆนั้นเดี๋ยวผมจะไปถาม เจ้าหน้าที่เขานะครับว่าค่าบริการเช่าเรือเท่าไหร่นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน พาทุกคนมาเดินชม บริเวณ บึงบัวก่อนนะครับ ก็จะมีสะพานประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขาครับสวยครับบรรยากาศด้านข้างครับทุกคน แต่บัวมัน ถ้าจะให้ดีต้องมาช่วงเย็นๆนะผมว่าครับทุกคน โอ้กว้างมากเลยทุกคน พาทุกคนเดินชม บรรยากาศสะพานบึงบัวไปแล้วกันนะครับทุกคน อากาศหนาวๆน่าจะดีทุกคนแต่วันนี้บัวมันมันไม่ ไม่มีดอกบัวเท่าไหร่นะทุกคนดูบรรยากาศมัน บัวเหมือนบัวมันจะเหี่ยวๆแล้วครับ นี่ทุกคน โอ้นี่เดินสะพานอย่างนี้นะครับ คนชอบถ่ายรูปนะครับมาถ่ายรูปเย็นๆน่าจะสวยครับทุกคน บรรยากาศดีมากครับ แต่ตอนผมมานี่มันค่อนข้างร้อนครับทุกคน อากาศค่อนข้างร้อน เดี๋ยวพาทุกคนชมบรรยากาศแล้วกัน โอ้นี่เมื่อสักครู่ที่เจ้าหน้าที่เขาบอกเขาบอกว่าสะพานมันมันชำรุดนะครับ เขาบอกว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปถึง ยันนู้นตรงนู้นนะครับตรงที่ศาลานะครับปกติมันจะเดินไปถึงศาลาได้ทุกคน แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ไม่สามารถไปได้สะพานมันชำรุดนะโอ้นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันน่ากลัวหักนะเนี่ย เดินลุ้นแล้วครับทุกคนทีนี้ คนชอบถ่ายรูปนะครับจะดูสวยนะครับผมว่า โอ้นี่บริเวณตรงนี้นะครับทุกคน นี่เนี่ยสะพานมันชำรุดเราไปไม่ได้นี่เขากั้นไว้ครับทุกคน ค่าบริการเมื่อสักครู่ที่ผมซื้อบัตรสี่สิบบาทครับทุกคน ค่าเข้ามาในพื้นที่นะครับสี่สิบบาทโอ้นี่ตรงนี้เขาไม่ให้เข้าทุกคน สะพานมันชำรุดครับทุกคน โอ้มันก็จะเป็นบริเวณทุ่งกว้างนี้ครับ สวยครับ ปกติจะเดินไปถึงศาลานู้นได้แต่นี่สะพานมันชำรุดนะครับทุกคน โอ้ไม่ลุ้นไม่เสี่ยงไปดีกว่า อันนี้ก็ให้ให้ทุกคนได้ ชมบรรยากาศ บึงบัวสามร้อยยอดครับทุกคน แต่วันนี้บัวอาจจะไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่ทุกคน มาผิดช่วงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศ บริเวณบึงบัวไปแล้วกัน กว้างครับทุกคนกว้างมาก โอ้ทุกคนกว้างมากเลย เดี๋ยวผมพาทุกคนกลับไปดู ที่พี่เขาที่บริการเช่าเรือนะครับผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เมื่อกี้ผมไม่ได้ถามนะครับเมื่อสักครู่ผมก็จะเดี๋ยวผมลองกลับไปถามเขาดูครับทุกคน นี่ครับก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ บึงบัวสามร้อยยอดก็ทุกคนประจวบคีรีขันธ์ครับอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับทุกคน บรรยากาศชิลๆดีครับทุกคน ด้านนู้นก็จะมีเป็นสำนักงานเป็นร้านอาหารนะครับด้านนู้นครับ อยู่ด้านหน้าบริเวณทางเข้ามานะครับ นี่ครับผมพาทุกคนเดินกลับออกมาแล้วนะครับ จากด้านในเมื่อสักครู่ครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าถ้าเกิดว่าไปที่ศาลานู้นได้ถ้าเกิดเขาทำสะพานเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมก็ กลับมาเยี่ยมชมอีกครั้งนะครับเมื่อสักครู่ผมเปิดข้อมูลดูนะครับเขาบอกว่าที่นี่นะครับนักท่องเที่ยว ที่จะมาเที่ยวชมบึงบัวที่สวยที่สุดเขาบอกในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายน ของทุกปีนะครับทุกคนเขาบอกว่ามันจะเป็นช่วงที่ดอกบัวเต็มเต็มบึงนะครับและสวยงามมากครับ ช่วงนี้มันเป็นแบบคล้ายๆช่วงฤดูร้อนมันก็จะแล้งนิดนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูบริเวณจุดที่เขาให้เช่าเรือนะครับนู้นทุกคนอยู่ตรงนู้นนะครับ ที่มีจอดอยู่เรียงๆอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวลองไปถามดูค่าบริการเท่าไหร่ครับทุกคน เดี๋ยวลองไปถามพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาดูนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราลองไปถามกันดูครับ นี่ผมเดินออกมาแล้วนะครับทุกคน ก็ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศคร่าวๆ ของบึงบัวสามร้อยยอดนะครับ อำเภอสามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์ครับทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็น สินค้าชุมชนนะครับด้านนี้อันนี้ก็เป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาตินะครับ ผมไม่แน่ใจว่าด้านในเขาให้ถ่ายหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองพาเข้าไป ครับถ่ายรูปได้ใช่ไหมครับครับขอบคุณมากครับ พี่เจ้าหน้าที่เขา ให้ถ่ายรูปได้นะครับเขาแจ้งเมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้เป็นเป็นอุทยานนะครับทุกคน เป็นอุทยานเขาบอกว่าเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี่ตรงนี้นะทุกคนมีเรือให้เช่านี่ทุกคน เดี๋ยวผมลองไปถามพี่พี่เจ้าหน้าที่ผมเห็นพี่เจ้าหน้าที่เขานั่งอยู่ตรงนู้นนะทุกคน เดี๋ยวลองไปถามหน่อย นี่ทุกคนนี่ก็เป็นเรือแบบนี้นะครับเรือหางยาวอย่างนี้นะครับทุกคน นี่นี่นี่ทุกคนดู จะเป็นเรือหางยาวประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไปถามพี่เจ้าหน้าที่ก็ดู นอนหลับกันหมดแล้ว เดี๋ยวผมไปลองถาม พี่ขออนุญาตนะครับ ค่าบริการเรือนี่คิดยังไงครับพี่ ลำละห้าร้อยบาทนี่ยังไงนะครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ลำละห้าร้อยบาทนี่คือเป็นเหมาลำนะครับพี่หรือว่าไง
ราคาเหมาลำครับ
อ๋อเหมาลำ
ลำหนึ่งก็ประมาณสี่ท่านถึงห้า
อ๋อได้สี่ห้าท่านครับถามดูครับพี่ขอบคุณมากผมมาคนเดียวน่าจะไม่ได้ไปแล้ววันนี้ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านด้านศูนย์ ธรรมชาติตรงนู้นนะครับถามพี่เขาเลยนะครับลำละห้าร้อยใช่ไหมพี่เมื่อกี้พี่ก็บอกลำละห้าร้อยนะครับเป็นแบบเหมาลำไปนะทุกคนนี้จะเป็นเรือประมาณนี้นะครับ ผมมาคนเดียวครับวันนี้ <laughs> ไม่ไม่ได้นั่งไปนะครับ ต้องหาเพื่อนสมาชิกมานั่งนี่ก็จะเป็นเรืออย่างนี้นะครับทุกคน ขับไปชมทุ่งดอกบัวใช้เวลากี่ชั่วโมงอะพี่ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับขอบคุณครับ พี่คนขับเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับในการล่องไปชม บึงบัวนะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู ด้านไอศึกษา ธรรมชาติด้านนู้นนะครับ เมื่อสักครู่พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าสามารถที่จะถ่ายรูปถ่ายได้นะครับ จะพาทุกคนเข้าไปชมด้านในครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกัน นี่ครับตรงนี้จะเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็จะอยู่ด้านในอาคารอย่างนี้นะครับทุกคน โอ้เย็นดี ขออนุญาตครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ อ๋อบนนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ เป็นประวัติความเป็นมาของ สถานที่ต่างๆนะครับตรงนี้จะเป็น ป้ายบอกให้อ่านรายละเอียดนะครับเนี่ย อ๋อก็จะมีถ้ำแก้วถ้ำไทร โอ้นี่ทุกคนนี่ก็เป็น เป็นป้ายประวัติความเป็นมาของ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะครับโอ้มีที่เที่ยวเยอะมากเลยทุกคนดู ที่ก็มีป้ายนี่เยอะมากเลย อืมอันนี้ก็จะเป็นแผนที่ อันนี้เป็นแผนที่ให้ให้ดูนกนะครับ โอ้สวย ฝั่งนี้เป็นอะไรฝั่งนี้อ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็นแผนที่อุทยานเขาสามร้อยยอดนะครับทุกคนนี่ด้านนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ให้เราไปเดินท่องเที่ยวนะครับ อืมกว้างมากเลย อันนี้ก็จะเป็นป้ายนกนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคน ก็นี่ก็ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับครับ โอเคนะครับทุกคนนู่นก็มีชาวต่างชาติมาอยู่สองสามคนนะครับเห็นเดินอยู่นู่นนะครับเพิ่งมาเมื่อสักครู่ตามหลังผมมานะครับ ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน อุทยานแห่งชาติ บึงบัวสามร้อยยอดนะครับ ใครมีโอกาสแวะมาก็มาเที่ยวนะครับผ่านมาเที่ยวได้ครับทุกคน ช่วงนี้เปิดบริการแล้วนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้แต่ว่าช่วงนี้มันจะดูไม่ดอกบัวมันจะไม่สวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาทุกคนที่ อุทยานบึงบัวสามร้อยยอดนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนคลิปหน้าผมจะพาไปไหนคอยติดตามนะครับทุกคนโชคดีครับทุกคน